กำลังหารถมือเดียวเป็นเก๋งอีโคคาร์ 5 ประตู ปีใหม่ๆ สภาพสวยๆแนะนำคันนี้เลยครับ Nissan Note 1.2e ปี 2020 ถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มแต่ออปชั่นครบคุ้มค่าตัว แถมคันนี้ตรวจ Good Inspection ทำมาแล้วนะฮะ จะได้คะแนนเท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูคลิปนี้ได้เลย กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ผมปืน Starcar รถมือสองปทุมธานี ราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้ผมพามาดูรถเก๋งอีโคคาร์ปีใหม่ๆ สภาพสวยๆจากแบรนด์นิสสันกันกับเจ้าคันนี้ Nissan Note 1.2e ปี 2020 นะครับ มาในราคาค่าตัวที่ 389,000 บาทนะครับ และถ้ามาจากคลิปนี้ก็จะได้ในส่วนของโปรฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปด้วยไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการประกันภัยรถยนต์ แล้วก็ในส่วนของเปลี่ยนถ่ายของเหลวภายในเครื่องยนต์พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตรงนี้เราจะการเปลี่ยนฟรีให้ไปหมดเลยนะครับ ก็ถ้าใครกำลังหาอีโคคาร์นะครับปีใหม่สภาพสวยออปชั่นครบ คุ้มราคาก็มองไปเจ้าคันนี้ได้เลย และ Nissan Note คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันหน่อยตัวเริ่มนะครับ ตัวนี้หน้าตานะครับนี่มาอย่างนี้เลยสวยๆคมๆนะครับ ถ้าใครรู้กันดีอยู่แล้วว่านิสสันเนี่ยเขาเลิกผลิตนิสสันมาร์ชไปแล้ว ก็จะมาเน้นโฟกัสในรุ่นเจ้าตัว Nissan Note แทน หน้าตาก็จะคล้ายๆกันหน่อยนะครับ นี่ในส่วนของตรงนี้ครับโครเมียมที่เป็นตัว V อย่างนี้นะครับในตัวนิสสันมาร์ชก็จะมีเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีความสปอร์ตนะครับ น่าจะไปเหมือนรุ่นพี่อย่างนิสสันอเมร่าแทนอ่ะ เนี่ยครับ แต่ว่าตัวอเมร่าเนี่ยเป็นเครื่องเทอร์โบ ตัวนี้เป็นเครื่อง1,200นะครับ หน้าตามีอะไรบ้างก็นี่ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ถึงแม้เป็นตัวเริ่มนะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับผม นี่สภาพก็คือสวยๆเลยนะครับ ปี 2020 สภาพมาสวยมากตัวเริ่มนะครับค่อนข้างโอเคเลย แต่ว่าจะยังไม่ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ ก็ยังไม่ได้มาแต่ไม่เป็นไรไม่ได้น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าเมืองไทยไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เรื่องของไฟตัดหมอกนะครับ เวลานั้นฝนตกหมอกไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของสภาพเครื่องยนต์มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยโอเคครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นี่นะครับ หน้าตาแรงต่างตรงนี้ มันจะคล้ายๆกับเจ้าตัวนิสสันมาร์ชที่เลิกผลิตไปแล้วเลยนะครับ เพราะว่าพื้นฐานเครื่องยนต์เนี่ยเป็นบล็อกเดียวกันเลยนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซี 3 สูบ 12 วาล์วนะครับผม 79 แรงม้า โอ้โห หน้าตาเหมือนกัน แรงม้าเหมือนกัน ขนาดกระบอกสูบเท่ากัน การขับขี่แรงต่างแน่นอนว่ามันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใกล้ไกลในเมืองขับได้นะครับ แล้วก็ประหยัดด้วย สภาพตรงนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาดูเลยนะครับอ่ะ คันหน้านะครับ นี่ดูได้เลยว่าสภาพมันเข้าโอเคเลยสวยๆเลยนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนตรงนี้ นะครับซีลเดิมเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับตรงเบ้าโช้คนะครับ ตรงนี้นะครับแผ่นเพจเลขเครื่องอะไรต่างๆอยู่กันชัดเจนไม่หายนะครับซีลเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยสามารถเติมในส่วนของน้ำมันพวก 91 95 แล้วก็ E20 ได้แล้วด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือมีให้เลือกเติมค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถ้าใครจะเลือกเติมประหยัดหน่อยก็เติม E20 ได้เลย หรือว่าจะเน้น performance หน่อยก็ 95 นะครับ แล้วก็อ่ะฝาโปร่งเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับว่ารอยน็อตตรงฝาโปร่งไม่มี ร่องรอยของการขยับเลยนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คอยู่กันครบๆนะครับ แล้วก็รูกลมๆนี่นะฮะดูได้เลยนะครับสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆนะครับ ดูได้เลยมกกันอยู่กันครบนะครับ ร่องรอยอะไรต่างๆตรงนี้คือไม่มีชนนะครับ ดูได้เลยว่าสภาพโอเคเลย แล้วก็นี่ครับรอยน็อตไม่มีขยับ ก็ตรงนี้นะครับมาสภาพแบบนี้ก็เรากล้ารับประกันเลยนะครับ ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ถ้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืนเนี่ย100%เลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของรับประกันนะครับ เครื่องเกียร์กล่อง ECU 1 ปีหรือ 10,000 โลไปด้วยนะครับ เพราะว่าการ รับประกันอีกกว่า 179 รายการเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าได้ไปนะอุ่นใจนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เรามีคุ้มครองไว้ค่อนข้างโอเคเลยนะ ครบจบนะครับ แล้วก็มา เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างกันหน่อย คันนี้นะครับด้านข้างเป็นตัวเริ่ม นะครับ สภาพมาสวยๆเลยนะฮะดูได้เลย มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยขอบ 15 นิ้วด้วยนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับ สภาพอะไรต่างๆค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็โดยปกติแล้วนะครับ เจ้านิสสันมาร์ชเนี่ยตัวเริ่มจะได้เป็นล้อกระทะไปนะครับ แล้วเป็นขอบ 14 ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 15 ไปเลย ก็การขับขี่เนี่ยบอกได้เลยว่ามันขับขี่ดีแน่นอนนะครับ ยึดเกาะถนนได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็มาในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ ถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มนะครับ มาให้ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ตัวเริ่มที่ผมบอกไปนะครับออปชั่นมาครบนะครับ คุ้มค่าตัวนะก็คือนี่ครับกุญแจ keyless นะครับให้มาถึง 2 ดอกเลยครับ ปกติรถอีโคคาร์เนี่ย มันจะเป็นกุญแจไขซะส่วนใหญ่ แต่ตัวนี้ให้มานะครับ ตัวเริ่มเป็นกุญแจ keyless แล้ว แล้วคันนี้ให้มา 2 ดอกนะครับรถมือ 2 หาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็มานี่ครับตุ่มตรงนี้นะครับ ไว้ใช้เป็นปุ่มปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถนะครับ เวลานั้นเนี่ยถ้าเราใช้ก็ง่ายๆครับมีกุญแจเก็บไว้ที่ตัวอันนี้คือล็อกรถนะครับนี่นะครับ เปิดไม่ได้แล้วก็กดอีกทีนึง ตืดๆนี่ปลดล็อกนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับผมอ่ะ ภายในตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยนะครับ ภายในตกแต่งด้วยสีดำเป็นหลักนะครับ ตรงคอนโซลนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกประตูอะไรต่างๆจะตกแต่งเป็น two-tone นะครับ ผมมาเป็นนี่ครับสีดำตัดกับสีครีมๆตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างดูสวยดี แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับ นี่ครบคันเลยนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครบแล้ว Auto Idle Start Stop Engine ก็มีให้ระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำก็ยังมีมาให้นะครับค่อนข้างครบเลย และในส่วนของออปชันภายในเลขไมล์อะไรต่างๆเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยโอเคครับนี่ในส่วนของกุญแจ keyless แล้วปุ่ม push start ก็ต้องมีมาให้นะครับเราเพียงแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มนี้นะครับนี่ก็สตาร์ทได้ง่าย ๆเลยนะครับ และเลขไมล์เนี่ยมาอยู่ที่ 31,808 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถปี 2020 ก็ตกอยู่ประมาณปีละหมื่นเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าไมล์ค่อนข้างโอเคเลย ไมล์แท้แน่นอนไม่มีกอไมล์กับไมล์นะครับ รถสภาพสวยตรงกับไมล์ที่ให้มาเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูกันอีกนิดนึงนะครับก่อนพาไปดูออปชันก็คือคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับนี่นะครับเจ้าของลำดับเจ้าของเนี่ยแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับเนี่ยดูได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้สภาพค่อนข้างดี ผ่านเจ้าของมาน้อยก็มองไปคันนี้ได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับนี่อีกนิดนึงนะฮะในส่วนของ Good Inspection นะครับที่ใครรอดูอยู่ว่าอ้าวตรวจมาแล้วนะครับ จะได้สภาพได้คะแนนกี่ดาวมาดูกันหน่อยนะครับนี่ นี่ครับเปิดให้ดูกันเลยนะครับ ไม่มีหลอกลวงนะฮะนี่ ในส่วนของนี่ครับคะแนนนะครับ ในส่วนของภายนอกภายในอะไรต่างตรงนี้คือได้ 5 ดาวเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดมาเนี่ยมีอะไรบ้างให้ดูกันอีกนะครับ นี่ นะครับก็คือโอ้โหมาให้กันค่อนข้างโอเคนะครับเต็มๆนะครับนี่นะครับ5ดาวนะครับ5ดาวคันนี้มาสภาพดีจริงๆนะครับตรวจมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ชมเดียวก็มีติบ้างนะครับในส่วนของหน้าต่างอะไรต่างๆกระจกหน้ารถมีหินกระเทาะบ้างบางส่วนนะครับตรงนี้ก็ทำให้คะแนนอาจจะหายไปเล็กน้อยจริงๆนะครับแต่โดยสภาพโดยรวมเนี่ยคือมันเป็นรถ5ดาวเลยแล้วก็ มาออปชั่นมาดูกันหน่อยนะครับมีอะไรบ้างในตัวของพวงมาลัยตัวนี้นะครับเป็นแบบ3ก้านนะครับเป็นแบบวัสดุยูรีเทนนะครับไม่ใช่หุ้มหนังนะครับแต่ feel สัมผัสการขับขี่อะไรต่างๆมันขับง่ายจับถนัดมือแถมเป็นตัดอย่างนี้นะครับมันทำให้หลบเว้าขาได้พอดีด้วยแล้วก็มาครับในส่วนของเครื่องเสียงตัวนี้เป็น CD วิทยุ MP3 นะครับผมก็สามารถต่อพวก USB แล้วก็ AUX ได้นะครับจะถามว่าต่อตรงไหนนะครับนี่ต่ออยู่ตรงนี้นะครับที่ต่ออยู่ตรงนี้นะครับนี่ USB แล้วก็ AUX นะครับผม แล้วตัวนี้ตัวเริ่มได้ Air Auto มาด้วยนะครับที่โอ้โหค่อนข้างโอเคเลยนะครับปกติแล้วจะไม่ค่อยได้มาตัวนี้ตัวเริ่มให้มาเลยเนี่ยครับก็เข้ามากดปุ่มเดียวนะครับง่ายๆแค่ปุ่มออโต้นะครับแอร์ก็จะปรับเลยเองเย็นฉ่ำแน่นอนลงมานะครับในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT Xtronic นะครับที่นิสสันเขาคิดค้นมาเลยนะครับเวลานั้นเนี่ยขับไปเรื่องการประหยัดน้ำมันก็มีให้เรื่องความลื่นไหลก็มีให้นะครับขับง่ายด้วยนะครับแถวตรงเนี่ยนะครับดูได้เลยนะฮะดิขับง่ายมากแล้วแถมมีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับด้านข้างเวลานั้นเรากดไปนะมันจะมาขึ้นที่หน้าจอนะครับว่าสปอร์ตนะครับผมแล้วก็มีส่วนโหมด L ไว้ใช้ขึ้นทางชันแรงต่างตรงนี้ก็มีมาให้คันนี้นะครับมาให้ค่อนข้างครบเลยถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับนี่ที่ contact ด้านล่างแล้วก็ในส่วนของสภาพรอบคันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่เชื่อใจนะครับกู Inspection นะครับว่าเขาตรวจมาดีจริงๆว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเนี่ยเรามาเปิดเม็ดอาร์คกันให้ดูเลยนี่นะครับ มากันแบบแนวเดิมๆสภาพสวยๆนะครับผมเราก็มาเดี๋ยวดูด้านข้างกันหน่อย นี่นะครับ สียางเลยแน่นๆนะฮะ ได้เลย นะครับติ๊กเกอร์นะครับอะไรต่างๆนี้เดิมซอกในเดิมๆนะครับก็คือมาแบบสภาพนี้มันสวยจริงๆนะครับแต้มสีแรงต่างตรงนี้นะครับลองดูได้ เดิมๆนะครับไม่มีหาย แล้วก็มาในส่วนของสภาพด้านหลังกันหน่อยกับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเป็น Nissan Note นะฮะปกติแล้วนิสสันมาร์ชด้านหลังค่อนข้างแคบคันนี้นี่ครับเปิดประตูอะไรต่างๆมันค่อนข้างกว้างเลยนะครับ โหกว้างมากๆแล้วก็มาให้ดูเม็ดอาร์คกันก่อนนะครับก่อนเข้าไปนะฮะ นี่ อยู่กันครบๆนะครับไม่ได้หายไปไหนแล้วก็นี่แกะให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ลายปลายเม็ดอาร์คนะเม็ดอาร์คสวยๆนะครับแล้วก็นี่ดูได้เลยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยก็คือรอยแหว่งสีเดิมโรงงานเขานะครับ ตรงนี้นะครับก็คือบอกได้เลยว่าไม่มีชนมาอย่างแน่นอนแล้วก็มาเดี๋ยวนั่งให้ดูด้วย นะครับนี่ปรับมาแล้วนะครับเบาะด้านหน้าปรับมาแล้วให้ผมนั่งก็ยังมีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะเลยนะครับค่อนข้างประทับใจนะครับกับรถเก๋งอีโคคาร์5ประตูโดยปกติแล้วเนี่ยมันค่อนข้างแคบแต่ตัวนี้ก็คือค่อนข้างกว้างขวางนะครับนี่เพดานอะไรต่างๆนะครับ legroom นะครับเหลือเยอะมากแล้วก็การนั่งเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างสบายนะครับเบาะค่อนข้างนุ่มนิ่มให้ตัวดีโอบรับกับสรีระที่สูง 180 แล้วค่อนข้างใหญ่ของผมได้โอเคเลยนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ดูเป็นตัวนี้ได้เลยนะครับถ้าใครแบบเน้นขนคนเยอะๆด้วยนะฮะ แล้วก็มาก็สภาพด้านหลังดีไซน์ด้านหลังเนี่ยมาสวยมากๆนะครับดูใหญ่โตแล้วก็มีความสปอร์ตนะครับไฟท้ายเนี่ยมาดีไซน์คือดีมากๆผมค่อนข้างชอบนะครับที่เขาเล่นนี่ครับดูดีไซน์เขาดิครับนี่มาแบบจึ๊บจึ๊บจึ๊บเป็นเหลี่ยมสันคมๆชัดเจนนะครับผมแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยมีในส่วนของนี่ครับตุ่มปลดล็อกรถด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็ใช้งานจากด้านหลังได้เหมือนกันแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวเปิดมาให้ดูด้วยนะครับว่าการของด้านหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างใหญ่โตนะครับสามารถเก็บพวกกระเป๋าเดินทางสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าไม่พอคันนี้มีพับเบาะมาให้แต่มันก็เป็นเรื่องน่าเสียดายที่เขาไม่ได้ให้แบบ 60-40 มาเวลานั้นพับไปเนี่ยมันจะพับไปทั้งแผงเลยนะครับนี่ ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับมันไม่สามารถทำคู่ไปได้นะครับในเรื่องของขนของแล้วก็โดยสาร ด้วยนะครับตรงนี้ก็น่าเสียดายจริงๆแล้วก็พวกอะไหล่เนี่ยครับตรงนี้ครับก็คือล้ออะไหล่ยังอยู่เดิมๆนะครับผมแต่ถ้าประแจแม่แรงอะไรขาดหายไปเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราหามาให้ใหม่เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็สภาพดูหน่อยนี่นะครับสภาพมาดีมากๆนะครับรอยน็อตด้านหลังก็ไม่มีขยับนะครับนี่เม็ดอาร์คมากันครบๆนะครับผมแล้วก็นี่นะครับนี่รอยน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คมากันครบๆนะครับไม่หายเลยโอเคนะครับคือสวยงามมากนะครับไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีสภาพด้านข้างฝั่งซ้ายกันอีกเช่นเคยนะครับหน้าตามาอย่างนี้สีฉ่ำๆเลยนะครับดูไล่กันไปนะครับสวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กอลอยก็มาสภาพดีกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มาดูกันในส่วนนี้หน่อย ครับเดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยนะครับเม็ดอาร์ค นี่ มากันครบๆไม่หายนะฮะ เพราะถ้าหายก็คงไม่ได้5ดาวใช่ไหมครับนี่ดูได้เลย นี่ เป็นอาร์คมาสวยงามนะครับ นี่โอ้โห สวยงามจริงนะครับคันนี้เริ่มอยากได้เอาไปใช้เองแล้วนะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยขาดเหมือนกันนะครับอีโคคาร์ช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับแล้วก็ไป เดี๋ยวดู นี่กันหน่อยฝั่งนี้นะครับในส่วนของฝั่งคนนั่งก็มีตุ่มนะครับปลดล็อกล็อกรถอีกเหมือนกันนะครับผม โอเคเปิดให้ดูกันหน่อย สภาพฝั่งนี้นะครับดูกันหน่อยนะครับสภาพแผงคอนโซลนะครับสภาพมาดีมากๆแล้วก็เนี่ยเบาะตรงนี้นะครับที่ตากล้องของเรานั่งไปนะครับสภาพเนี่ยก็คือดูได้เลยว่าสวยงามนะครับ แกะนี่หน่อย นี่ให้ดูกันเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยๆเราให้ดูกันครบ4ฝั่งขนาดนี้นะครับโอ้โห มันก็สวยงามอะครับตามดาวที่เขาให้มาเลย ครบทุกฝั่งนะครับนี่สวยๆเลยซอกในเดิมๆนะครับผมเนี่ยดูได้เลยว่าซอกในเดิมๆนะครับมาสภาพสวยงามจริงๆก็คือ มาแบบนี้ก็คุ้มกับคะแนนที่เขาให้มานะครับแล้วก็ค่าตัวด้วยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับเป็น Nissan Note นะครับ 1.2E ปี 2020 นะครับมาในราคาค่าตัว 389,000 บาทนะครับและถ้าแคปคลิปนี้ไปรับในส่วนของโปรฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปด้วยนะครับก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาเลยถ้าสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 182-8943 ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Line @STARCAR นะครับ ก็สามารถแคปคลิปนี้ส่งให้แอดมินของเราได้เลยนะครับ ที่ไลน์แอดด้านล่างนะครับ เรามีแอดมินผมตอบอยู่ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ใครมีตรงไหนนะครับ อยากจะแนะนำนะครับ ตรงไหนอยากที่จะดูรถคันไหนอีกบ้าง ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ติดตามนะครับว่าเราจะเอารถคันไหนมารีวิวมานำเสนอปล่อยโปรกันอีก แล้วก็สำหรับวันนี้ผมกับเจ้าคันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ